ครับผมตัวนี้เป็นมู่ลี่ที่เรานำเข้านะครับ ซึ่งเป็นแพ็คสมบูรณ์มาตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ ตามนี้ ตอนที่เราได้ของมาก็แกะตามนี้เลยนะครับ เป็นพลาสติก แกะออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าในนี้มันมีอะไร ครับผม ก็แพ็คค่อนข้างดีเลยครับ แพ็คค่อนข้างดี แกะนะครับ โอเคครับผม ค่อนข้างดีครับ แล้วก็จะมีสกอตเทป ครับ อันนี้ก็จะมีตะขอเอาไว้ เกี่ยวกับตัวน็อตด้านบน อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูตอนติดตั้งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมครบสมบูรณ์ครับ แกะมาก็จะมีเชือก ติดไว้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ แข็งแรงครับ เชือกค่อนข้างแข็งแรง นะครับ ยาวพอสมควรครับ โอเค
หนูตามมาเนี่ย ปล่อย
ไอตัวนี้ถ้าเราปล่อยเราก็จะปล่อยแบบนี้ครับ เราจะดึงมาทางซ้ายนิดนึง ก็คือดึงเข้ามาด้านใน เพราะมันเป็นล็อกในตัว ตัวนี้นะครับ เราก็ปล่อยลงไป นะครับ ในกรณีที่เราดึงขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเราพอใจแล้ว เราก็มาทางขวาแล้วก็ปล่อยให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเก็บ เราก็ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณนี้ เราก็ดึงมาทางขวานิดนึง ล็อกว่าจะล็อกในตัวนะครับ มันก็สะดวกครับผม แข็งแรงครับ น้ำหนักไม่เยอะครับ ตัวนี้ นะครับ ประมาณสัก2โล